เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยกับกับผมในรายการ TNTB Channel ซึ่งนี้เราก็อยู่ในเกม Rise of Kingdom อารยธรรมถือกำเนิดกันใน อี พี สิบสี่กันเลยนะครับผมวู้ฮู้สำหรับ โอเค Rise of Kingdom อารยธรรมถือกำเนิดเราเนี่ยครับผมและวันนี้ผมก็ได้มาเป็นอันที่เรียบร้อยครับผมสำหรับ พิพิธภัณฑ์ใหม่สิ่งก่อสร้างใหม่ใน รูปแบบของในตัวเมืองของบ้านเราก็บอกอ่า แล้วก็กิจกรรมใหม่ๆพร้อมกับอีเวนต์รูปแบบการเล่นเกมใหม่ครับผมอ่าโอเคครับผม ซึ่งก็เข้ามาเลยครับผมที่อัปเดตมาใหม่เห็นได้ชัดเลยครับผมนั่นก็คือเนี่ยผมการปะทะของพายุ แล้วก็การออกเดินทางซึ่งอันนี้ก็จะให้เรารวมผลว่าแพ้ชนะกี่เกมนะแล้วก็มารับของรางวัลซึ่งของรางวัลสูงสุดในนี้ก็เป็นหัวทองด้วยนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ ก็มันจะ reset ทุกวันจันทร์ ก็มันก็จะ reset ทุกวันจันทร์เพราะฉะนั้นน่ะก็เราก็จะมีเวลาเล่นหนึ่งสัปดาห์เพราะฉะนั้นหนึ่งสัปดาห์เราจะได้หัวทองถึงสองหัวเลยนะท่านผู้ชมถือว่าคุ้มมากเลยนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดเพียงแค่ท่านผู้ชมเล่นกิจกรรมพายุเล่นกิจกรรมการปะทะของพายุนั่นเองครับผมแต่ก็ไม่รู้นะว่าการ reset ทุกครั้งของรางวัลจะเหมือนกันหรือเปล่า อ่าซึ่งแบบการเล่นเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งครับผมเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มาทำคลิปเกี่ยวกับอันนี้แต่ขออธิบายอธิบายการเล่นคร่าวๆอธิบายการเล่นคร่าวๆครับผมมันก็จะให้มีเรือครับผมให้เราเนี่ย ปกป้องกันสะดมเรือของเราครับผม แล้วก็เขาก็จะมีเรือมาให้อ่ะ ฝั่งละฝั่งละห้าผู้เล่นครับผมอ่าก็จะมีหนึ่งทีมครับผมหนึ่งทีมต่อห้าคนครับผมอ่าก็เป็นฝั่งละห้าผู้เล่น ซึ่งทั้งสองทีมนะจะต้องปกป้องเรือของตัวเองครับผมอ่าซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซึ่งจะต้องปกป้องเรือของตัวเองครับผมจากศัตรูนี่แหละครับซึ่ง เรือครับผมก็จะแบ่งเป็นสามประเภทครับผมมีเป็นเรือทหารม้าครับผมแล้วก็เรือทหารราบครับผมกับเรือธนูครับผมอ่า ซึ่งเรือธนูเขาจะเรียกว่าเรือแจ๋ว ส่วนเรือทหารราบครับผมจะเป็นเรือติดอาวุธ ส่วนเรือของทหารม้าก็จะ เป็นเรือรบพายซึ่งอย่างที่รู้กันม้าคือ ติดอาวุธคือเน้นโจมตีหนักๆมี skill พิเศษแล้วก็ เรือเจ้าว่าเรือธนูเนี่ยก็ยิงระยะไกลได้โคตรแรงเลยครับผมอ่าแต่คลิปนี้เราจะไม่ได้มาเจาะลึกเกี่ยวกับการปะทะของพายุกับกับเรือไวกิ้งอันนี้กันนะท่านผู้ชม แต่รูปแบบ คร่าวๆก็คือคล้ายๆเหมือน อาร์ วี แต่จะเป็น อาร์ วี แค่มีหนึ่งป้อมอ่า แล้วทีเนี้ยพวกเราก็มาตีป้อมที่เปรียบเสมือนเป็นเรือครับเป็นเรือคุ้มกันเสบียงเป็นเรือแบบเรือธรรมดาโง่ๆเลย ที่รอให้พวกเราที่รอให้ฝั่งตรงข้ามมาตีจนแตกตีเรือจนแตกหลังจากนั้นครับผม ใครที่ตีได้จนเรือแตกก็เหลือเลือดน้อยที่ จนเรือเหลือเลือดน้อยที่สุดในฝั่งนั้นนะผมก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปสับ ฝั่งที่ตีได้ เลือด ให้อีกเหลือฝั่งน้อยที่สุดนะนะ อ่าซึ่งก็จะแบ่งเป็นทีมละห้าคนครับผมเพื่อปกป้องเรือของตัวเองฝั่งของตัวเองครับผมอ่าซึ่งบอกว่ารูปแบบการเล่นนี่สนุกมากครับผมแล้วก็กิจครับผมก็ยังไม่มีอะไรมากครับผมอ่าแล้วก็มีเนี่ยครับผม ขุมทรัพย์ของอัศวินครับผมแต่ว่าผมไม่น่าจะได้อันนี้นะเพราะผม ตอนนี้ผมเริ่มดองเพชรนะเพื่อจะเพื่อจะไปเล่นกิจกรรมที่จะมาถึงแล้วซึ่งน่าจะเป็นกิจกรรมของกิจฤดูไม้ไม้ผลิกันแหละเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เล่นใครก็อยากมาสุ่มลุ้นดวงก็มาสุ่มกันได้ครับผมอ่าก็ของรางวัลครับผมก็มีเยอะอยู่ครับผมก็อย่างที่ผมเห็นก็นี่แหละเลย แต่แบบแปลนผมก็เอาอันนี้ไว้ก่อนครับเพราะว่าผมเน้นสายราบนะอันนี้ได้พลังโจมตีบวกของเราค่าเลยนะก็เป็นโล่ แล้วก็ กิจพวกการสุดแกร่งครับผมก็ทำภารกิจทำ quest ตามนี้ครับผมเพื่อลุ้นอันดับครับผม เพื่อลุ้นอันดับสูงสุดครับผมเพื่อรับรูปปั้นหัวตัวละครนั้นๆที่เราเลือกมาซึ่งผมเลือกเรโอไนดัสครับผม อ่าก็มีให้เราเลือกหลายตัวกันเลยครับผม ซึ่งโซนนี้ก็จะมาเป็นโซนโหมดของทหารราบนะท่านผู้ชมก็จะมี ตัวใหม่แล้วผมนั่นคือเคอินิส จานาฟพราคัสใช่ไหมแล้วก็มีเป็นซิโนเบียครับผมเลโอนาดัสที่หนึ่งแล้วก็คอนสไตไนท์ที่หนึ่ง อ่าแล้วก็มีเป็น พิธีกรรมคาดรวมซึ่งอันนี้ผมก็จะเราเลือกระดับความยากง่ายแล้วกดท้าทายไปครับผม มันก็จะมีคนเถื่อนอะไม้เราอยู่ในแผนที่นะแล้วเราก็จัดทัพของเราที่ดีที่สุดอะไปสู้กับคนเถื่อนนั้น เพื่อลุ้นเอารางวัลที่ดีขึ้นเรื่อยครับผมอ่ามันก็จะบอกเลยว่าแต่ละเวลเนี่ยมีของรางวัลอะไรมั่งอย่างเช่นคนเถื่อนเวลนั้นๆอะไรอย่างนี้ซึ่งของรางวัลที่สูงสุดคือนี่เลยหัวทอง ซึ่งผม กะที่จะเล่นกิจนี้แบบสุดหัวใจเพราะนี่ดูนะถ้าเกิดท่านผู้ชมมีตัวละครที่มันไหวจริงๆอะ เริ่มหัวทองเลยคือเวลสามสิบหนึ่งหัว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  หนึ่งหัวก็ ตีไปแล้วประมาณเวลละสิบก็ จนกระทั่งถึงสี่สิบนะจนกระทั่งถึง สี่สิบนะเราได้ถึงสิบหัว อ่าแล้วก็ไปอีกโคตรคุ้มอะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแต่ท่านผู้ชมก็ต้องมีตัวละครที่โหดพอสมควรนะจะต้องมีตัวละครที่ปั้นแบบเต็มแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้กันว่า ว่าส่วนใหญ่คนที่เขาไปเล่นอ่ะเขาเน้นใช้ตัวอะไรกันมากกว่าแต่นี่คือคนในกิลด์ของผม อ่า ซึ่งส่วนใหญ่ครับผมก็คนที่เล่นจนถึงระดับเวลห้าสิบที่เก็บหัวทองได้เขาจะเป็นระดับตำนานยากๆเลยนะแต่ผมก็ไม่เคยไปสุดสักทีนะ กะว่าจะต้องเล่นได้แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนแห่งโอลิมเปียครับผมก็อันนี้ก็ผมก็จะคล้ายๆให้เราเป็น ง่ายๆก็คือเป็นลีกลีกซัดที่เราตีกันได้ทั่วไปนะครับแบบไปยึดธงไปยึดจุดอะไรแบบนี้อ่าเพื่อมาตีกันซึ่งของเราว่าสูงสุดก็เป็นหัวทองอีกเช่นเคยครับผมโอ้โหท่านผู้ชม สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์การแจกหัวทองอย่างมากเลยโอ้โหแบบ แจกหัวทองโคตรเยอะแล้วก็ Oasis League ทั่วไปครับผมไม่มีอะไร อ่ะแล้วก็ผมลืมเอาภาพเอาภาพผลแพ้ชนะมาให้ดูนะอ่ะก็จะประมาณนี้ ก็โอเคครับผม ก็แพ้เลยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาว่าด้วยเรื่องนี้ครับผม นี่พิพิธภัณฑ์สถานที่จัดแสดงเฮ้ยสถานที่เพื่อจัดแสดงเอลิกครับผม ก็ใช้ทรัพยากรอย่างละพันครับผมก็มีเป็น food อาหารครับผมหนึ่งพันแล้วก็มี wood ว่าไม้แล้วก็มีเป็น stone หินกูจะเด็กกระเดะพูดภาษาอังกฤษทำไมวะเนี่ยก็เป็นอย่างละพันแล้วผมใช้เวลาสร้างแปดวิสร้างไปแล้วผมซึ่งผมเตรียมล็อกจัดโชว์ไว้แล้วไป เดี๋ยวช่วยใช้ใช้ใช้ช่วยเหลือเปล่าวะอ้าวสามสองไม่ทัน ก็ฟึงเรียบร้อยโอ้โหเข้ามาแล้วก็ทำตรงนี้แล้วผม ซึ่งอันนี้มันก็เป็นตามอารยธรรมนะผมก็ไม่รู้ว่าอารยธรรมไหนๆมันเป็นยังไงถ้าใครเล่นอารยธรรมไหนรูปภาพมันเป็นยังไงก็มาแชร์กันได้ครับผม สำหรับอารยธรรมญี่ปุ่นมันก็จะประมาณนี้เลยสำหรับพิพิธภัณฑ์ อ่าระบบสิ่งก่อสร้างใหม่ในเมืองผมก็เล่นมาได้หลายปีมากเลยนะ นานมากเลยนะที่เขาจะเอาสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเข้ามาในเกมสักทีอันนี้ก็น่าจะเป็นรอบแรกในศตวรรษที่เปิดมาสามเกือบสี่ปีได้มั้งเนี่ย อ่าเข้าสู่พิพิธภัณฑ์เพื่อเดินทางย้อนเวลาไปยังยุคและดีจักรวรรดิต่างๆขี้เกียจอ่านก็จะมาอ่านกันเองนะเออ ก็กดเข้าไปเลยครับผม อ่ากดเข้าไปแล้วยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์ผู้ว่าการในพิพิธภัณฑ์นี้คุณสามารถปลดล็อก ที่ถอนกรานต่างๆและมอบ การ เอลิกเพื่อมอบโบนัสเอลิกพิเศษให้กับผู้บัญชาการจำนวนหนึ่งคุณสามารถปลดล็อกนิทานของเอเอทเฟกได้ฟรีตอนแรก ฮะคืออะไรวะ ก็ปลด อ่าเอทเฟก แล้วก็ อืม อ๋ออันนี้เท่าที่ผมเข้าใจไม่ผิดเหมือนเหมือนจะเป็นการ buff ให้เอาตัวทองนั้นๆน่ะมาใส่ในนี้ผมเพื่อจะปลดล็อกรับเพิ่ม buff พลังให้ตัวละครทองนั้นๆถูกปะอย่างเช่นเมื่อกี้ผมปลดล็อกเอทเฟกไปใช่ไหม ก็เราจะได้พลังโจมตีของกองทหารมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนไหว สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋ออย่างนี้นี่เองซึ่งก็จะมีหลายตัวทองมากเลยครับผมแล้วก็จะมีโอ้ยเหี้ยโคตรเยอะโคตรเยอะ ซึ่งอันนี้ผมก็ ไม่รู้รายละเอียดเหมือนกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดผมทำคลิปเจาะลึกอีกทีเดี๋ยวก็จะอาจจะมีทำคลิปเจาะลึกรายละเอียดอีกทีก็เป็นได้ครับผม แล้วก็อ่ามีการปลดล็อกตัวอื่นๆด้วยซึ่งการปลดล็อกเนี่ยเราจะต้อง ใช้ เอ่อไอเหรียญอันนี้ครับผมซึ่งเหรียญอันนี้ได้จากไหนนะ ก็ได้จากตำรา ที่อันนี้มันคัมภีร์อันนั้นแหละว่าคัมภีร์ที่มันคล้ายๆกับ season pass ของของ Rise of Kingdom อ่านี่ก็พิพิธภัณฑ์ระบบนี่ก็จะประมาณนี้เพื่อแบบ รู้สึกก็คือเพื่อเป็นการ buff ตัวละครทองนั้นๆ นั่นเองครับผม ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีของของประวัติศาสตร์นั้นๆด้วยนะอ่า ก็มีตัวอะไรบ้างเนี่ยก็มีเอสเฟ จูเลียสซีซ่าฟิลิปที่หนึ่ง ฮียองสเกครับผมแล้วว่าธนูเก่าว่า ไวส์จีนั่นแหละโจโฉ ริชาร์ดที่หนึ่งครับผมแล้วก็มีโยเซฟเนะครับผม ชาวมาเตลเอลซิดครับผมแล้วก็ผู้ ผู้กินมนุษย์เอ๊ะอะไรวะ ผู้กินมนุษย์เหรอเมดเมนที่สองอันนี้คือไม่เข้าใจนะผมไม่ค่อยได้ติดตามประวัติศาสตร์จริงใครเท่าไหร่เลย เมดเมนที่สองมูลาด แล้วก็ ชาวเยอรมันกับ อ่าไอตัวไอตัวนี้ครับผมไอตัว เล็กซ์นาล็อกเบฟ ฟานถูกปะวะเล็กซ์เล็กนาอ่าเล็กซ์นา ซึ่งผมก็มีนะไอตัวนี้ครับผมมันเป็นตัวไวกิ้งเป็นตัวทอง นี่ท่านผู้ชมตัวนี้นั่นเอง ลักษณะตัว ซึ่งระบบนี้มันก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับระบบพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจในความคิดของผมนะคือเอาตัวละครนั้นๆอะที่มันอยู่ในเนี้ย อ่าที่มันอยู่ในในเนี้ยในพิพิธภัณฑ์เพื่อเอามาทำการปลดล็อกและ buff ความสามารถตัวละครทองนั้นๆครับนะก็จะทำให้ตัวละครนั้นเก่งมากขึ้นเหมือนกับตัวละครที่มันตก meta แล้วที่แบบเซิร์ฟใหม่ๆไม่ค่อยใช้สู้กันแล้ว ก็จะทำการเอามา buff ได้ครับผมนะแล้วเราก็จะได้พลังความสามารถพิเศษเพิ่มต่างๆมากมาย แล้ววันนี้ในการปลดล็อกซึ่งการที่เราจะปลดล็อกครับผมเราก็ต้องปลดล็อกโดยใช้ไอ้เหรียญ ไอ้เหรียญเนี่ยไอ้เหรียญรูปค้อนนะซึ่งไอ้เหรียญรูปค้อนผมวิธีหาก็ อีเวนต์นักสำรวจกิจกรรม เฮ้ยนักสำรวจอารยธรรมแล้วก็ bundle ครับผมก็มีเป็น bundle เสียงสะท้อนแห่งประวัติศาสตร์ก็แพ็คเติมเลยกูไม่ยุ่ง ยังไม่มีตังค์ก็ไอ้ season pass ครับผมไอ้คล้ายๆ season pass เลยซึ่งอันนี้ผมเดาว่าน่าจะต้องทำภารกิจ เพื่อเก็บไอ้เหรียญทองอันเนี้ยแล้วก็เก็บของรางวัลต่างๆมากมายเพื่อมาปลดล็อกในโหมด ระบบพิพิธภัณฑ์เพื่อปลดล็อกไปเป็นขั้นๆขั้นๆของตัวละครนั้นๆ เพื่อ buff ความสามารถให้กับตัวละครตัวนั้นนั่นเองครับผมอ่าอย่างเช่นจูเซนะซูซ่าเนี่ย สร้างความเสียหายทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนพลครับผม อีกหนึ่งอีกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็อย่างเช่นฟิลิปที่หนึ่งเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีของกองทหารใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายของทักษะ อีก ยี่สิบห้า อีก อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมอ่ะอย่างเช่นท่านผู้ชมเล่นตัวละครไหนเนี่ยท่านผู้ชมก็ปลดล็อกไป ท่านผู้ชมก็ควรจะปลดล็อกตัวละครนั้นเป็นตัวแรกเลยครับผมควรปลดล็อกตัวละครที่เราเล่นนะไม่ใช่แบบไปปลดมั่วนะเพราะว่า มันก็น่าจะเสียตังค์ฟรีเหมือนกันนะนะ ซึ่งอันนี้นะผมว่าถ้าเกิดจะแบบดันไปสุดนี่มันก็ต้องใช้การลงทุนพอสมควร ซึ่งผมก็ยังงงๆอยู่แต่เท่าที่ผมดูนะมันมีแพ็กเกจเติมเงินอะไรต่างๆมาแล้วเพราะว่าน่าจะเสียตังค์กัน เยอะกันมากในการที่จะทำให้ตัวละครหนึ่งตัว โหดขึ้นมาได้เท่าที่ผมเดานะ อ่ามันเหมือนเป็นการเอาตัวละครตัวนั้นอะ buff ให้เก่งขึ้นตัวละครที่เราเล่นอะ buff ให้เก่งขึ้นอย่างเช่นผมเล่นเอฟเฟกอ่ะเอฟเฟกผมเอฟเฟกเอฟเฟกผมก็เล่นอยู่ว่าผมเอฟเฟกอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เอามา buff เนี่ยปลดล็อก skill ให้กับเอฟเฟกเราก็จะได้ความสามารถที่เพิ่มขึ้นอ่า ประมาณนี้อย่างเช่นถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นธนูเกาอย่างเงี้ยอ่าอียองสเกเนี่ย ท่านผู้ชมก็ควรปลดล็อกตัวนี้เป็นตัวแรกไปก่อนเลยเพราะว่าเอฟเฟกมันเป็นตัวฟรีนะมันเป็นตัวล็อก สมมติถ้าท่านผู้ชมเล่นธนูเก่าท่านผู้ชมก็ปลดล็อกตัวนี้เป็นตัวแรกเลยเราก็จะได้ ความสามารถและ buff ของตัวละครนี้เหมือนก็ไปคือเป็นการทำให้ ตัวละครที่เราเล่นอยู่น่ะโหดมากขึ้นครับผมได้พลังที่ buff ดีขึ้นอะไรประมาณนี้เหมือนเป็นตัวที่เอาตก meta แล้วมาเสริม buff ขึ้นหรือเอาตัวละครที่เราเล่นอยู่จากหลายๆตัว มาทำให้มีพลังเพิ่มขึ้นครับผมก็จะประมาณนี้ ซึ่งอย่างเช่นโจโฉก็เพิ่มพลังชีวิตของทหารมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวคูณความเสียหายจากทักษะเนี่ยกดใช้สองร้อยอู้ยกดใช้สองร้อยเลยนะท่านผู้ชม ก็คือ skill อันก็คือ skill ที่เขาเรียกก็คือ skill ที่เก็บค่าความฮีโร่ครบแล้วนั่นแหละ แล้วก็อียองสเกตก็กำลังป้องกันของคนยิง สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจากทักษะ สามเปอร์เซ็นต์ นะก็จะประมาณนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ อีทอนการนี่คือกับพิพิธเอลิ พิพิธภัณฑ์ก็มีระบบหน้าที่เป็นประมาณนี้ซะส่วนใหญ่นะ ซึ่งผมก็งงอยู่ว่ามันอะไรอย่างไงเออ แต่คือตอนนี้คือแบบงงเลยอะงงเลยคือแบบงงเลยอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อัพอัพเราอัพเกรดมันไม่ได้ด้วยครับผมนะท่านผู้ชมเนาะก็อัพสิ่งอื่นไปพอแล้ว โอเคแล้วก็กด กดเปิดกล่องรอสักหน่อยครับ เดือแล้วรู้ว่า ก็ท่านผู้ชมผมก็จะประมาณนี้เลยสำหรับระบบอารยธรรมหรือว่า สิ่งก่อสร้างใหม่อารยธรรมใหม่ของเรานั่นเองครับผมซึ่งผมก็ยังงงอยู่นิดนึงนะว่ามันคืออะไร แต่เท่าที่ผมเข้าใจคือเราเอาตัวละครนั้นๆอ่ะคือเอาตัวละครที่มันตกยุคหรือว่าตกเมตาไปแล้วว่าเอาตัวละครที่เราเล่นอยู่ มาปลดล็อกความสามารถพิเศษครับผมมาเสริมบัฟมาเพิ่มแบบปลดล็อกความสามารถพิเศษให้ตัวละครนั้นๆให้มันเก่งขึ้นดีขึ้นได้และ ให้นิยมขึ้นได้ให้มันเก่งขึ้นไปที่เอามาใช้ในแบบ ใช้ใน field หรือใช้ complete ได้ดีมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะก็จะเป็นเพิ่มความสามารถให้มันไปอีกนั่นแหละ อย่างเช่นตัวที่เขาไม่ค่อยเล่นกันเนี่ยเหรอผมไม่รู้อ่ะ ตัวทองตัวที่ไม่ค่อยเล่นกันก็ผมก็ไม่รู้นะเพราะส่วนใหญ่เขาก็เฉลี่ยเล่นกันหมดแต่ตัวที่ผมไม่ค่อยเอา ไม่ค่อยเอาเห็นเอามาออกนะก็คือจูเลียสซีซ่าก็ไม่ค่อยเห็นในลีกผมเท่าไหร่แหละ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเอาตัวเนี้ยมา buff เพื่อมาปลดล็อกความสามารถพิเศษเพิ่มเติมเนี่ยความสามารถพิเศษก็อย่างที่เห็นครับผมซึ่งบางทีมันก็อาจจะสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากๆกว่านี้ครับผมเพื่อทำให้จูเลียสซีซ่าของเราโหดมากขึ้นอ่า อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ โอเคครับผมแล้วก็สำหรับ คลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้อ่าแล้วก็ อันนี้คืออะไร อ๋ออ๋อก็คือ ไอ้เมื่อกี้นี่แหละครับ ไอ้ที่เป็น season pass ซึ่งก็สามารถกดได้จากอารยธรรมนักสำรวจอารยธรรม เออเฮ้ยก็มีเป็นกุญแจทองอันนี้ด้วยนะแล้วก็มีเป็นกุญแจเปิดหีบทองคำปกติ แค่นี้เหรอท่านผู้ชม ก็น่าจะแค่นี้แหละจริงๆท่านผู้ชมเพราะผมก็ไม่รู้รายละเอียดมากเดี๋ยวผมจะขอตัวไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะสำหรับ สิ่งก่อสร้างใหม่อารยธรรมระอารยธรรมอารยธรรมเนี่ยพิพิธภัณฑ์ใหม่ของเราเนี่ยครับผมว่าสิ่งก่อสร้างใหม่นั้นมีความเป็นมาอย่างไร และผมมารู้ว่าอะไรเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันในคลิปโอเคสำหรับคลิปนี้ผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับผมซับผมเนี่ยผม TNTB Channel สามเซิร์ฟหนึ่งสามสี่แปดครับผมอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็อัปเดตอีเวนต์อีกทีครับผมก็มีเป็น กิจกรรมก็มีเป็นอัศวินขุมทรัพย์กิจผู้ว่าการแล้วก็กิจการตารางครับผมแชมเปี้ยนแห่งโอลิมเปียครับผมการเดินทาง อายุ ก็มีแค่นี้ครับผมลีกใหม่ๆส่วนใน Oasis ก็ไม่ไม่มีอะไรใหม่แล้วนอกจากอันเนี้ยที่ใหม่หมด แล้วก็สิ่งก่อสร้างใหม่ในเมืองอ่าสิ่งของผู้สร้างใหม่ในเมืองที่เพิ่งอัปเดตมาได้ไม่กี่วันเองเนี่ยผมจากการอัปเดตใหม่ล่าสุด หนึ่งจุดห้าสี่ หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าสี่ ใช่ไหมวะ อ่าใช่สับ หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าสี่ ก็พิพิธภัณฑ์ระบบก่อสร้างใหม่ในเมืองก็ผมว่าระบบสิ่งก่อสร้างใหม่ในเมือง ซึ่งก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับโอ้ย